สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึง FC ช่อง YouTube และก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิร์ดสุภูสุขคนนะครับพี่น้อง พ้อกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ค่ะ
2คลิป 3 คลิปหน้าอาที่แล้วมาFC หรือว่าท่านที่เบิ่งคลิป
จ้ะ
นะครับก็สิเห็นว่า2-3คลิปที่แล้วมือกล้องก็จะมานั่งอยู่ข้างๆสาวน้ำยืนนะครับ
ค่ะ มื้อนี้บ่ไปไสติ
หืม
มื้อนี้บ่ไปไสติ
บ่มื้อนี้บ่ไปไส
หมู่บ่โทรหาบ่มื้อนี้
หมู่บ่ได้ในโทรหาแต่ว่านี่
<laughs> เป็นหยัง
มาคลิปนี้นี่
เป็นหยัง
อันนั่ง
คือมานั่งซ้อนท้ายจั่งซี้
แม่
คือมานั่งซ้อนท้าย
ว่าสิเป็นสร้างเท้าหน้าแล้วบ่ได้เป็นจ้าเถื่อก็เป็นมือกล้องเท้าหลังคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง
คือมานั่งซ้อนท้ายอยู่จั่งซี้ จริงๆให้เพิ่นขึ้นมานั่งเสมอกันเดะ เพิ่นว่าเพิ่นตัวใหญ่พี่น้องเพิ่นบ่ยอมเพิ่นอยากเป็นช้างเท้าหลัง
มันบ่ถนัดแหม <laughs> มือกล้องเท้าหลัง
ก็แปลกใจให้เพิ่นมานั่งคู่อยู่เนี่ย
<laughs>
จริงๆเรานั่งสองคนก็ได้เท่ากัน เพิ่นตัวใหญ่เพิ่นตัวใหญ่
มันติดพุงมันติดพุง
เพิ่นเลยอยากนั่งแบบนี้เพิ่น
มันติดพุงพุงนี่ก็ย้อนหลวงพ่อนี่แหละพุงนี่แหละ
ต้องทานนะ
ต้อง
ทำบุญแล้วก็ต้องทานด้วย เฮ็ดบุญแล้วก็รู้จักทานแหน่
มือกล้องกระท่านอย่างเดียวเลย
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแหน่
ไปเพลงมือใดก็ได้
คลิปนี้ก็เอาเรื่องเบาๆสบายๆมาฝากมาตอนพี่น้อง
เรื่องนุ่นบ่หรือจังไหนเรื่องเบาๆเรื่องนุ่น
บ่นุ่นกับปุ๋ยฝ้ายแล้วพี่น้องเอ้ยเบาๆเบิ่งเนาะเห็นลูกสาวเห็นความเป็นตาฮักของลูกสาวกันเลย
เออ เออ
พี่น้องเห็นแล้วบ่คะเห็นแล้วบ่อยู่ที่เพจพี่หมอนอิง
อือฮึ
ผู้ติดตามอุ๋งอิ๋งเนาะผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องคะอันมื้อเช้านี่เพิ่นก็ยังพักมื้อคืนเนาะแล้วงานอยู่ทางไสเกาะอำเภอสังคมหนองคาย
อยู่ สังคม หนองคาย
ติดหิมโขงแม่นบ่
ติดหิมโขงแล้ว
อยู่หิมของ
แม่นมีไทยมีของมีลาว
เพิ่นก็ <laughs>
<laughs> ไทยของลาวอู้แม่นลาวของไทยได้เบิดนั่นล่ะ
จักสิลาวของไทยหรือไทยของลาวล่ะพี่น้องเอ้ยก็มีบ้านพักเนาะอยู่หิมของเฮาเอิ้นจั่งซี้แม่นบ่พอตื่นขึ้นมาซะแล้วลูกสาวพี่น้องเอ้ยความขยัน
เออ เออ อืม
ความเป็นอุ๋งอิ๋งหม้องใดก็คือเวทีการแสดงของอุ๋งอิ๋ง
อีกอย่างก็คือบรรยากาศมันน่าจะสดชื่นเนาะเพราะว่าอากาศช่วงนี้มันเย็นๆหนาวๆ
ฮะ แม่น เย็นๆสบายๆถึงแม้ว่าจะตื่นสวย
อยู่ อ่า
<laughs> อากาศยังดีอยู่พี่หมอนอิงว่าแม่นบ่
แม่น แม่น
ได้ไมค์น้อยมาซะแล้วบัดตานี้
เฮ็ดจั่งใดเปิดคอนเสิร์ตบ่บัดนี้
ว้ายเนาะ
เปิดคอนเสิร์ตให้ป๋าในแม่น้ำโขงเบิ่ง
<laughs> คือความเป็นอุ๋งอิ๋งนี่พี่น้อง สาวน้ำยืนถึงบอกว่าหลายคนสงสัยว่าเป็นหยังอุ๋งอิ๋งคือฮ้องเพลงได้หลากหลาย มองจั่งใดพี่น้อง หม่องใดก็เป็นเวทีซ้อมของนาง
ทุกที่เป็นเวทีของนาง ว่า
เป็นเวทีของนาง อยู่ในรถข่อยก็ฮ้อง ไปตลาดข่อยก็ติดหูอยู่ตลอด ในเรื่องราวของการซ้อม บัดตานี้มื้อเช้านี่ฮิมของ
ฮิมของ
ข่อยก็สิฮ้องเพลงให้พี่น้องทางฝั่งลาวพู้นแหล้วฟัง ฝั่งซ้ายพู้นว่าซั่น
เปิดเวทีคอนเสิร์ตอยู่ฝั่งไทย
แม่น
แม่น้ำโขงขวางกั้น
แม่น
อันนี้พี่น้องทางฝั่งซ้ายได้ฟังได้เบิ่ง
แม่น จะว่าฮอดบ่ จะว่าฮอดบ่ ฮะ
เอากล้องส่องทางไกลก็สิเห็นอยู่
จะว่าฮอดบ่ อ้าว ก็นี่ไง ย่านบ่ฮอด เฮาก็เลยต้องหยิบมาฝากมาต้อนพี่น้องนี่ไง เห็นบ่
เอาคลิปนี้
ฮอดแน่นอน เออ
เอาคลิปนี้มาฝากพี่น้องทางฝั่งซ้าย
แม่น
โอ้
นี่นะ เอามาฝากเลยค่ะพี่น้องค่ะ
อุ๋งอิ๋ง
คลิปนี้นะ ฝากพิเศษเลย ฮ้องข้ามของไปเลยเนี่ย ถึงพี่น้องฝั่งซ้าย แล้วก็ FC สู่ผู้สู่คนค่ะ
น้องบ่ทันไปดอก ลาวร้องเพลงแล้ว
ให้หานให้สู้ อย่าล้มความหวัง ที่พอดยังให้อดทนไว้ คิดฮอดหน้าพ่อแม่ ลูกเมื่อยหลายแท้จนน้ำตาไหล คิดฮอดคำเว้าแล้วมีแฮงใจ สิอดทนไปให้ฮอดปลายฝัน คันเมื่อยบ่ย้าน ย้านแต่บ่มีงานทำ ชีวิตของสาวหมอลำ เที่ยวไปกล่อมแฟนทั่วถิ่น ความจนมันบีบ หากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน บางมื้อต้องน้ำตาริน ย้อนคำหมิ่นคนเขาเว้าเย้ย ก็บ่เป็นหยัง เห็นแฟนๆ นั่งอยู่หน้าฮ้าน แค่นี้ก็ใจเบิกบาน
เพิ่นร้องให้พี่น้องฝั่งซ้ายฟัง
เส้นทางฝันบ่ทันฮอดถึง
อุ๋งอิ๋งฝากเพลงนี้ถึงพี่น้องทางฝั่งลาวว่าซั่นเถาะ
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งร้องเพลงให้พี่น้องทางฝั่งลาวข้ามของ
ฮ้องข้ามของไปเลย
ฮ้องข้ามของให้พี่น้องฝั่งลาวได้ฟัง โอ้ ประมาณนี้เนาะ
นี่ล่ะ เอามาฝากกันพี่น้องคะ
ม่วนบ่ล่ะ
ม่วนบ่ล่ะบัดนี้
ม่วนบ่
ก็ม่วนแล้วเนาะ ลูกสาวฮ้องเป็นหยังสิบ่ม่วนพี่น้อง ฮ้องเพลงใดก็ม่วน
โอ้
อันนี้เว้าแบบคนถืกกันได้นี่ อีหลีพี่น้องคือฮ้องเพลงใดนางก็เป็นแบบเป็นธรรมชาติ
เออ
เป็นฟังสบายๆ
อืม
บ่เปิดบ่เบื่อ ฟังบ่อิ่มเป็นจักเทื่อน่ะ
อืมอืม
แม่นบ่ ฟังแล้วก็อยากฟังอีก เอาหรือผู้ใดสิเถียงมาเลยมาเลย <laughs> ถ้าหาคนเถียง
นี่แหละ เขาเอิ้นว่าคนมีของ
เขาเอิ้นว่าคนมีของ
ก็เลยฮ้องเพลงข้ามของให้พี่น้องทางฝั่งลาวได้ฟัง
เอ้า พี่น้องได้ฟังแล้วเป็นจั่งใดล่ะคะซั้น
อืม
ม่วนบ่พี่น้องว่า
คอมเมนต์มาติละบัดตานี้
เออนั่นแหละนะคะ
อืม ลองเบิ่งหรือพี่น้องทางฝั่งซ้ายผู้ใดเป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง
เออมีบ่มีบ่เป็น FC เป็น
หลายอยู่เด้ล่ะ
FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วเป็น FC สาวน้ำยืนนำตอนนี้
เพิ่นทักมา เออ
อันสาวน้ำยืนย้านพี่น้องบ่ได้ยิน อีหล่าฮ้องอยู่ข้างของฮ้องขวมไป
บ่ โอ้
ก็เลยเอามาฝากพี่น้อง เอาได้ยินยังบัดตานี้นี่เอามาฝากในคลิปนี้นี่
ก็สิได้ยินตัวได้เห็นภาพปานนี้เนาะ
ขออนุญาตพี่หมอนอิงเด้อ เออ ไปโหลดเอาคลิปเพิ่นมานี่
เออ เออบ่ได้ลอยเด้
เออ บ่ได้ร้อย เดี๋ยวใส่อะไรนะเขาเรียกว่า
อืม อืม
ใส่เครดิตให้เออ
ใส่เครดิตอ๋อ
เนาะ ก็บ่ได้ร้อยลักมาคักๆนี่ล่ะ
รักมากโอ้ยหมอนอิงไป
ลัก
เออ
เอามาคักๆนี่ล่ะลักเอามาคักๆนี่ล่ะพี่น้องค่ะลักเอามาฝากมาตอนโดยความฮักแพงโดยความว่า
เออ อืม
เอ๊ะเรายืนฮ้องอยู่จั่งซั้นนั่นพี่น้องทางฝั่งพู้นนั่นสิได้ยินบ่น้อ
อาจสิมีคนหาปลาได้เห็นเนาะ
จักล่ะ
ก่อนเดินทางไปภาคกลางก็ยังทิ้งความน่าฮักความเป็นตาฮักไว้ให้
แม่น
พี่น้องทั้งสังคมทั้งหนองคายทั้งสปป.ลาว
จ้ะ
ได้คิดฮอดนะครับได้แฮงฮักขึ้นหลายกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ แม่นไปเทื่อนี้
อืม
11 มื้อพู้นเดะพี่น้อ้ง
โอ ยให้ข่อยนำไปหน่อยเด้อจัก4-5มื้อเด้อสาวน้ำยืนเด้อ
มีมื้อวันหยุดอยู่บ่
เดี๋ยวเบิ่ง
มันบ่มีวันหยุด มันมีหยุดแค่เสาร์อาทิตย์
มีล่ะเนาะเสาร์อาทิตย์เนาะ
แค่นั้นหนึ่งมันไปบ่ได้
เราก็ไปแต่ศุกร์ติล่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์จั่งซี้เนาะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
อืม
แต่ว่าจริงๆคิวงานทางโซนภาคอีสานเฮาก็หลายอยู่ดอกพี่น้องใจเย็นๆ เดี๋ยวลูกก็ปิดเทอมแล้วพี่น้องใจเย็นๆ
อุ้ยเป็นเดือนบุญสาวน้ำยืน
เดี๋ยวเจ้าคิดฮอดอีหล่าอุ๋งอิ๋งหรือเจ้าคิดฮอดผู้ใดเดี๋ยวนี้
เออ เอ้ยเรื่องของข้อย
ข่อยสิไปถามยายไล ข่อยสิไปถามยายไล
เอาไปเอามือไประยองก็ได้
ข่อยสิไปถามเสี่ยบี้นำ
เสี่ยบี้นั่นปิดดีเอ้ยบ่แม่นเสี่ยบี้บ่ฮู้เอ้ยบ่แม่นเสี่ยบี้บ่จักหยังดอกอืม
เสี่ยบี้ถามว่าใส่กับพ่ออาชิตะนี่
พ่ออาชิตะห่วยไปนำกันก็สิขายกันอยู่บ่พ่ออาชิตะก็ได้
เจ้าปิดดีๆแล้วกันพากันปิดดีๆแล้วกัน
เอาไปมือไประยองก็ได้
เดี๋ยวจังว่ากันพี่น้อง
ระยองระยองหยังนะ
ระยองฮิ
ระยองฮิสั้น
จันฮิยาว
ฮิ ยาวโอ
เออนะ
้
เพราะฉะนั้นคลิปนี้เอาภาพตาหักตาหักเสียงของลูกสาวมาฝากมาตอนย่านพี่น้องทางฝั่งซ้าย
อืม
บ่ได้ยินซะแล้วเนาะเห็นห้องอยู่หิมของฝั่งนี้เพราะฉะนั้นเลยเอามาฝากพี่น้อง
คัน
ได้ยินไหมฮิ
ไม่ใช่ ทางฝั่งลาว
เอ้า แม่นบ่ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่
ได้ยินบ่จ้า
ได้ยิน
ซั่นตั่วล่ะ
อันได้ยินบ่ อีหยังก่อ โดย <laughs> เอาผู้ใดได้ยินก็โดยมาแล้วกันเนาะ
พี่น้องทางฝั่งลาวผู้ใดได้ยินก็โดย
โดยมาแล้วกันค่ะ
แต่จริงๆ ตั้งใจสิฮ้องปานนั้นก็คือบ่ไปหาบักอันโหลนั่นเนาะ
โอ้ย ก็ยังว่าความเป็นตาฮักเนาะ
มาเด้อจ้า
ทุกที่คือเวที ทุกที่คือเวทีการแสดงของอุ๋งอิ๋ง ทุกที่คือหม่องซ้อม ห้องซ้อมดนตรีของอุ๋งอิ๋งนะคะ แม้กระทั่งฮิมของก็เป็นห้องซ้อมอุ๋งอิ๋งได้ เอาละ เอาความตาฮักมาฝากแล้วคลิปนี้ ก็ฝากพี่น้องเบิ่งคลิปซอย แชร์คลิปไป ทักทายกันคอมเมนต์ใต้คลิป โดยเฉพาะพี่น้อง FC และเน้นๆ เลย พี่น้องฝั่งซ้ายนำเด้อค่ะเด้อ ถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้ว โดยมาให้สาวน้ำยืนแน่
โดย โดยอีหลี
แม่นอยู่บ่ เพิ่นว่าโดยบ่
ครับ ค่ะ ก็คือ
แม่นอยู่บ่คะ แม่นบ่พี่น้อง อ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
โดย
โอ้ยเนาะ